ก็จองบ่อันนี้เลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับตัวนี้เบิดแล้วแต่บ่ได้ไปส่งเขา
ป๊าดหน่วยใหญ่แฮงครับพี่น้อง โอ้
เคยสั่งอยู่สามสิบหน่วยสองโลแปดขีด
ครับบ้านนี้เขาขายจังไดครับ
ปีนี้อาจใครจะมีราคาเนี่ยจักหน่อยครับปีนี้จะร้อยสี่สิบบาทต่อแผง
ร้อยสี่สิบบาทต่อแผง
ครับแต่แถมใส่สองหน่วย
ตัวนี้ แถมให้อีก
แม่นแถมอีกครับ
โอ้คือมาคักแต่ครับพี่น้อง <laughs> สมพ่อดอกขายดีนะครับนี่เบิ่งดิครับมีแต่หน่วยบักใหญ่เลยอ่าตัวนี้มันเป็นไข่ที่เขาคัดหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่อยู่บ่ครับหรือมันซ้ำกันเบิด
บ่ครับขายขายขาดเลยครับ
ขายคะ
แม่นครับ
ร้อยสี่สิบแถมสองหน่วย
เป็นสามสิบสองหน่วย
ปาด สามสิบสองหน่วยโอ้สุดยอดแห้งครับ
สามสิบสองหน่วยเคยเอาไปสั่งกิโลแล้วตกสองกิโลแปดขีดครับ
สองกิโลแปดขีด
แม่น
ปาดคักแห้งครับพี่น้องเกินเลเวลเดี๋ยวเราไปเบิ่งโตเป็ดแล้วก็วิธีการเลี้ยงของเพิ่นนะครับคือเลี้ยงได้ดีแห้งแต่จนไอเรานี่สุดยอดเลยครับพี่น้องครับสามารถผสมข้ามสายพันธุ์แล้วกับผลผลิตออกมาเกินคาดได้เนาะไอเนาะอ่า
ครับเพราะว่าเป็ดปักกิ่งมันจะเป็นเป็ดไข่แล้วเป็ดกากีเป็ดกาบบ้านเฮากากีนั่นแหละเขาเอิ้นเป็ดกาบมันก็จะเป็นเป็ดไข่มันเป็นมันเป็นเป็ดไข่แหละแค่มันจะมาผสมข้ามสายพันธุ์อย่างที่เช่นแบบว่าเป็ดเป็ดเป็ดเทศนั้นมันมันมันเป็นเป็ดเนื้อเฮาจะมาผสมข้ามสายพันธุ์กับเป็ดไข่ก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นคนละสายพันธุ์
ครับ ครับ
มันจะบ่ไข่ถึงแต่มันโตใหญ่อยู่ครับมันมันจะโตใหญ่อยู่แต่มันจะไข่บ่ดกจังซี่นะเป็ดปักกิ่งมันมีข้อดีก็คือไข่มันหน่วยใหญ่เป็ดกากีหรือเป็ดกาบบ้านเฮาที่เฮาเลี้ยงเนี่ยมันจะไข่ดกไข่นาน
อืม ครับ ครับ
เฮาเอาสองสายพันธุ์มาใส่กันมันจะทั้งไข่นานทั้งไข่ใหญ่จังซี่นะครับ
โอ้นี่คือเทคนิคคือจุดประสงค์เลย
แม่นครับ
ครับเป็นเป็ดปักกิ่งพันธุ์ไข่แม่นบ่ครับไอ้
แม่นครับเป็นเป็ดเป็ดปักกิ่งผสมกับกากี
อ๋อนี่บ่ครับมันจะเป็นรูปผสมบางตัวจะเป็นสีด่างๆแม่นบ่ครับ
แม่นเป็นด่างๆนะครับ
โอ้ตามสายพันธุ์ก็จะเป็นสีด่างๆครับพี่น้อง
เป็น แม่นครับ
โอ้ครับ
เพาะข้ามสายพันธุ์เพราะมีตู้ฟักครับ
อืมเอาอ้ายครับเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงอิหยังจังซี่มันดีจังไดครับ
ดีมันกินบักหอยเนี่ยแหละครับ
ครับ
เฮาเฮ็ดสวนผสมผสานแต่กับเจอปัญหาน้ำท่วมแต่มันก็มีหอยมาเฮาบ่อยากใส่สารเคมีฆ่ากำจัดหอยก็ใส่เป็ดนี่แหละครับและแม่นครับใส่เป็ดเขาฆ่าบักหอยให้เฮาแล้วเขาก็จะได้ไข่ให้เฮากิน
ครับ ใส่เป็ด อืม โอ้แสดงว่าไข่ของอ้ายนี่จะพิเศษขึ้นหน่วยใหญ่แฮง
แม่นครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านคือเก่าคือเดิมอีกแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวสลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เพิ่นเฮ็ดนะครับเป็นสวนแล้วก็ตอนนี้ก็เจอวิกฤตนะครับเป็นน้ำท่วมแต่ว่าก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์นะครับโชคดีนะครับก็มีพวกรายได้เสริมนะครับที่ขึ้นมานะครับพี่น้องเป็นเลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับที่เป็นไปเป็นมาจังใดนะครับเดี๋ยวบ่าวสลามจะพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับอ้ายชายเพิ่นเนาะครับเนาะอ้ายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวให้พี่น้องเฮาอีกจักรอบนะครับ
ผมชื่อ วุฒินะครับ
ครับ
เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับ บ้านกระเบื้องน้อยนะครับ
ครับ
อำเภอชุมพลบุรีครับ
ครับผมอืมอ้ายครับที่เป็นไปเป็นมาจังไดครับคือได้มาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงสัตว์
อืม
ปศุสัตว์ครับอ้าย
เบื่อในการเฮ็ดงานไหมครับ เฮ็ดงานแบบผ่านมาหลายงานก็ไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพก็เบื่อเบื่อก็เลยมาอยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ
อืม ครับอ๋อ
จากเฮ็ดนาแล้วก็อยากมีรายได้ก็เลยมาเลี้ยงเป็ดเสริมเลี้ยงปลานำครับ
ครับ อืมตามที่เฮาเฮ็ดนี่เนาะเป็นพื้นที่จักไร่ครับผม
แม่น เป็นพื้นที่เจ็ดไร่ครับ
เจ็ดไร่ขุดคลองรอบเลยบ่ครับอ้าย
แม่นครับ ขุดคลองรอบครับ
เลี้ยงปลาเป็นปลาหยังครับ
เป็นปลาตะเพียนกับปลานิลครับ ปลานิลส่วนน้อยครับ แต่ส่วนมากจะเป็นเน้นเป็นปลาตะเพียนครับ
ครับ ครับแล้วตอนนี้ปลาเขายังอยู่บ่ครับ
บ่ครับ
<laughs> ไปไสครับ
ไปนำน้ำล่ะครับ
<laughs> น้ำท่วมแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับ น้ำท่วม
โอ้แต่เสียดายแฮงเลยครับพี่น้องมีแต่ปลารุ่นใหญ่ๆ
แต่ก็บ่ท้อดอกครับ
อืมยังสู้ได้เนาะครับเนาะ
สู้สู้ครับ
อ่าบ้านนี้ช่วงน้ำท่วมเป็ดเฮามันไปอยู่ไสครับอ้าย
พู้นล่ะครับ โนนพู้นล่ะครับ
โน่น <laughs> โน่นโพ้นพุ่นบ่ครับ
โนนพู้น พู้นโนน โพนดินที่
อืม
กองไว้
ครับผมโอ้ก็วิกฤตนะครับน้ำฝนดีแห้งปีนี้บ้านนี้พอน้ำลดแล้วเป็ดเฮาเป็นจังไดครับอ้ายยังให้ผลผลิตดีบ่ครับ
แม่น ก็เริ่มไข่ขึ้นเรื่อยๆครับ
เริ่มไข่ขึ้นเรื่อยๆ
แม่นครับ
เลี้ยงทั้งเบิดจักโตครับอ้าย
ห้าสิบกว่าครับ
ห้าสิบกว่าโต
ช่วงหว่างเดือน
อืม
เดือนกันยาว่างหั้นเอาตัวผู้ออกครับ เพราะว่าผมเพาะลูกมันขายนำ
อืม อืมครับ
บัดตานี้เจอวิกฤตต้นทุนหัวอาหารแพงก็เลยเลยหยุดก่อนครับ
ครับ
ก็เหลือไว้แต่ตัวตัวตัวแม่
เฮาก็ผลิตไข่อย่างเดียว
แม่นครับ
เป็ดที่
ไข่ไข่ก็ขายในหมู่บ้านนะครับ
ครับผม อืมเป็ดที่อ้ายเลี้ยงนี่เป็นเป็ดอิหยังล่ะครับบัด
เป็นเป็ดพันธุ์ปักกิ่งครับกับกากี
อืมกากีกัมเบล
ที่แรกไปซื้อมาจากตลาดสิบต่อสิบ
ครับ
แบบว่าบ่ได้รู้เพศ
ครับ
ซื้อเป็ดปักกิ่งมาสิบตัว
ครับ
เป็ดกากีมาสิบตัว
อืม
เพราะว่าเขาคนละคอกบัดแต่มันเกิดตัวผู้กับตัวแม่
ครับ
จับเขามาผสมพันธุ์กันครับก็เลยได้ขยายได้ขายรุ่นออกไปให้คนในบ้านสามสี่รุ่นครับ
ครับ เฮาผสมข้ามสายพันธุ์นี่บ่ครับ
แม่นครับ
เอามันผสมได้นำบ่ครับ
ผสมได้ครับ
อืมบัดมันเป็นจั่งใดครับบัดอ้ายลูก
กากีเขาจะไข่ดกครับ
ลูก
ปักกิ่งเขาจะตัวใหญ่
ครับลูกลูกเขาออกมาไหมครับมันเป็นลักษณะจั่งใด
อ๋อ มันก็จะเป็นเป็นเป็นด่างๆครับ
<laughs> เป็นด่างๆ
ครับ แต่ข้อพิเศษของเขาก็คือว่ามันเลือดข้าม จะสังเกตอยู่ที่เท้าครับ
อืม
เท้าเขาจะสีส้ม
ครับโอ้ ครับผม
กากีเท้าเขาจะสีดำ
โอ้ บ้านนี้พื้นที่นี่เราก็ปล่อยเป็นเขาอิสระเลย
แม่นครับปล่อยอิสระ
อ่า ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเราย่างไปเบิ่งนะครับ
มาเลยครับ
อ่า
ก็จะเป็น
อยู่นี่ก็เป็นเหล้าเขาแม่นบ่ครับอ้าย
เป็นเป็นคอกครับเป็นเหล้าเป็ดครับเป็นเหล้าเป็ดเหล้าไก่เหล้าห่าน
อืม ครับ เราให้อาหารจักเวลาครับ
สองเวลาครับ
สองเวลา
จะจะมีไฟฟ้า
อืม ครับให้เขานอน
ข้างล่างจะเป็นก้อนอิฐข้างเทิงจะเป็นตาข่ายเหล็กครับ
ครับ ครับ ให้เขานอน
ป้องกันขโมยและหมาครับ
<laughs> หลายระบบนะครับ
แม่นครับเพราะว่ามันอยู่ไกลจากบ้าน
อืม ครับ อ๋อ เฮ็ดแบบมาตรฐานเลยเนาะครับเนาะใช้ต้นทุนสูงปานใดครับแบบนี้
แม่นครับ ก็สูงอยู่ครับ
อืม
แต่กับเพื่อความปลอดภัยแหละก็คนคงคงทนแข็งแรงนะ
อืม เราอยู่ได้โดนๆเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
สามารถเฮ็ดแล้วก็อันนี้ได้เลย
ก็กัน กันหมาเพราะว่าถึงเฮ็ดคอกแบบนี้ยามเว้นผมบ่ค่อยได้อยู่ผมก็ปล่อยไว้บางเทื่อหมาก็กัดก็มี
โอ้ ครับ
กัดกัดไปแล้วสองรอบ
อืม
แต่เขาก็เอาหมาเขาออกไปแล้วล่ะ
<laughs> ครับ อ่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ เราปล่อยให้เขาเป็นเหมือนคล้ายๆเป็ดไล่ทุ่งเลยแม่นบ่ครับอ้าย
ต่อ แม่นครับ แม่นครับเพราะว่า
อืม
มันจะมีบักหอยเชอรี่ครับ
ครับ โอ้ แสดงว่าเป็ดอ้ายนี่ก็สิไข่ดีไข่ดกติซั้นครับอ้าย
แม่นครับแม่นก็จะเป็นแต่ปีนี้เขาบ่ได้เกี่ยวครับน้ำท่วม
อ๋อ โอ
ก็จะปล่อย้เป็นอาหารเป็ดไปเลย
นั่น ครับ โอ้ เขาก็สิอยู่ในพื้นที่ม่วนนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อืม
อาจจะมีใหม่จักหน่อยเพราะว่าน้ำพึ่งลดครับบ่ทันได้บริหารจัดการสวนครับ
ครับ
เพราะว่าผมอยู่คนเดียว
โอ
ช่วงนี้กำลังแล้วเขาครับ
้ ครับ โอ้ เบิ่งติครับพี่น้องน้ำ
ไอ้พื้นที่มันแห้งก่อนครับจังสิ
น้ำท่วมข้าวครับ
แม่น
จักไร่ครับ อั่น ทั้งเบิดที่เราเฮ็ดนาข้าว เฉพาะนาข้าวครับ
อืมประมาณสามไร่นี่ล่ะประมาณ
เสียถิ้มเบิดเลยแม่นบ่ครับนี่
แม่น ดำเป็นแถวได้ครับ
<laughs> ตามเป็นแถวแต่ว่าหาก
เพราะกล้าถาดดำเป็นแถว
อืม แต่ก็ต้องมาจบด้วยน้ำท่วมเนาะครับอ้ายเนาะ
แม่นครับ
โอ้ บัดนี้มันก็จะมีฮวงที่มี แต่ว่าเราก็ถ้าจะเกี่ยวก็บ่คุ้มเนาะครับเนาะ
บ่บ่คุ้มครับบ่คุ้ม
ก็เลยปล่อยเป็นอาหารเป็ดไปเลย
แม่นครับจะหกจักหน่อยนะครับ
โอ้ ปลูกไม้ป่านำเนาะครับอ้าย
แม่น
โอ้ย
เป็นไม้ป่าไม้ป่าก็ตายแน่ครับเพราะว่าน้ำท่วม
ครับ ครับ
น้ำไหลแห้งต้นเขาอาจจะโค่น
อืม การที่เราที่จะเห็นเป็ดนะครับ ของอ้ายเพิ่นนี่ <laughs> เป็นเรื่องที่
เป็นเรื่องที่ยากครับเพราะว่ามันบ่คุ้นคนครับ
โอ้
เพราะว่าถ้าเห็นถ้าเห็นคนแปลกหน้าก็จะหนีเลยครับ
อืม เราเกลี่ยอาหารเขาสองเวลา เขาก็บ่ได้คุ้นเลยแม่นบ่ครับอ้าย
บ่ครับบ่ถ้ามีแต่ผมเขาจะคุ้นอยู่ถ้ามีคนอื่นเขามานำเขาจะปีกโต๊ะนี้อย่างเดียว
อ๋อ ครับ โอ้ เขาก็สิอยู่ในพื้นที่เราอย่างเดียว เราบ่ได้ล้อมบ่ได้หยังเลยบ่ครับนี่
แม่นครับเขาจะอยู่ในนี่แหละ
อืม
ดีจะทายได้อยู่
ครับ
โอ๊ยไกล
โอ้นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับเป็ด ประมาณห้าสิบตัวนี่แหละครับห้าสิบกว่าตัว
เลี้ยงห้าสิบตัวบัดนี้เว้าถึงต้นทุนนะครับมันคุ้มกันบ่ครับกับ
จะ
เฮาเลี้ยงเป็ด
คุ้มอยู่ครับถือว่าคุ้มอยู่
อืมคุ้มอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ เลี้ยงไว้สำหรับกับ ไอ้เขาได้ไข่ผลผลิตน้ำแน่
ครับ
ให้เขากินหอยในหน้าแน่
ครับ
เพราะว่าเอาประโยชน์สองต่อ
อืม
กำจัดหอยน้ำ
ครับ
แล้วก็ได้ไข่ไม่ มา มา มาไว้กินแน่ขายแน่
ครับโอ้ มีห่านนำเนาะครับเนาะ
แม่นครับมีห่าน ห่านก็เลี้ยงไว้ก็เวลามัน เจอสิ่งแปลกปลอมเขาก็จะร้อง
โอ
เขาก็จะได้รู้
้
หูว่าผู้ใดมาจั่งซี้นะครับ
ครับ
เวลาเฮ็ดงานแบบเพลินๆหรือนอนยามมื้อคืน
เป็นเป็ดปักกิ่งพันธุ์ไข่แม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับเป็นเป็ดเป็ดปักกิ่ง ผสมกับกากี
อ๋อนี่บ่ครับมันจะเป็นลูกผสมบางตัวจะเป็นสีด่างๆนั่นบ่ครับ
แม่นเป็นด่างๆนะครับ
โอ
เป็น
้
โตโตเท่าน่ะจะเป็นพันธุ์ของ พันธุ์ที่แรก เพราะว่าอายุไข่เขายังพันได้เบิด หลายปีแล้วครับผมเลี้ยงมาเขาปีนี้ปีที่สามแล้ว
อืม ครับ ครับ ปีที่สามแล้วที่เลี้ยงมา
แม่นครับ
โอ้ก็ถือว่า
ไข่เขายังพันได้เบิด เขายังพันได้เฒ่าครับ
ก็ถือว่า ตอบโจทย์แฮงบ่ครับ
ตอบตอบครับ
พอขายบ่ครับไข่เขา
ก็บ่พอครับ
บ่พอ
แม่นครับ
แต่ว่าเฮาขายนี่ตอนนี้ก็ ถือว่าราคาดี
แม่นครับ ประมาณ แปดเดือนขึ้นครับต่อรอบ
แปดแปดเดือนขึ้นเบิ่งติครับพี่น้อง
ถ้าเขาบ่ตกเขาก็จะไข่ตลอด
อืม
เพราะว่าถ้าหมาบ่กวนเขาเขาก็จะไข่ทุกวัน
โอ้ถ้าเป็นข้ามสายพันธุ์ก็จะเป็นสีด่างๆครับพี่น้อง
แม่นครับ
โอ้ครับ
เพาะข้ามสายพันธุ์เพราะว่ามีตู้ฟักครับ
อืม เป็นตู้ฟักไข่
แม่นครับ
โอ้เบิ่งสิครับพี่น้อง เอ้าอ้ายครับเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงอิหยังจังซี่มันดีจังไดครับ
ดีมันกินบักหอยเนี่ยแหละครับ
ครับ
เฮาเฮ็ดสวนผสมผสานแต่กับเจอปัญหาน้ำท่วม แต่มันก็มีหอยมาเฮาบ่อยากใส่สารเคมีค่ะกำจัดหอยก็ใส่เป็ดนี่แหละครับและแม่นครับ
ครับ ใส่เป็ด อื
ใส่เป็ด
ม
เขาฆ่าบักหอยให้เฮาแล้วเขาก็จะได้ไข่ให้เฮากิน
โอ้แสดงว่าไข่ของอ้ายนี่จะพิเศษคือหน่วยใหญ่แฮง
แม่นครับ
อืม เป็นหน่วยใหญ่แล้วก็ บ่พอขาย
แม่นครับ
คนที่เอาไปกินนี่เขาเป็นจังไดครับมีความรู้สึก
เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาอยากซื้ออีกไหมครับ เขาติดใจในในไข่ใบใหญ่ครับ
อืม โอ้ซ้ำกำปั้นเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับแล้วเขา
<laughs>
เขาเขาติดใจในเรื่องในการแถมน้ำเขาก็ไม่ได้ขายตาม อันเป็นให้เต็มแผงเขาก็ให้แถมไปอีกจังซี่นะครับ
ครับ แถมสองหน่วยเลยว่าติครับ
แม่นครับ
โอ้ ใจดีแฮงครับพี่น้อง เป็นการแบ่งปันนะครับ
แม่นครับ
แต่ว่าในกรณีหนึ่งก็ถือว่า อ่า เป็นความสุขของเฮาของเฮานำเนาะครับเนาะอ้าย
แม่นครับ แม่น
อืม
ปีนี้น้ำท่วมก็ <laughs> ต้นไม้ตายหลาย
ครับ
แต่ก็บ่ท้อครับ เดี๋ยวปลูกเสริมใหม่
อืม ไม่มีคำว่าท้อเนาะครับเนาะ
ไม่มีคำว่าท้อครับ
โอ้ อ่า นี่ก็เป็นบุคคลที่เพิ่นสู้นะครับ อยู่ผู้เดียวก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างไปเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ แม่น
อืม อุปสรรค
ยามว่างก็เอาผลผลิตจากไข่เป็ดก็เฮ็ดเป็นของหวานขายอีกครับ
เอ้าบ่ครับ
แม่นครับ
อ้ายเฮ็ดเองอีกบ่ครับ
แม่นครับ ขายขนมหวานนำ
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง <laughs> เราไปเรียนรู้มาจากไสครับอ้าย
เออเคยเคยเป็นงานอยู่จังหวัดขอนแก่นครับ เป็ดละงานร้านขายขนมหวาน
อืม เราก็เอาทักษะหรือว่าประสบการณ์มา
แม่นครับจำความรู้ของเขามาเขาก็มาประยุกต์ขาย
อืม ครับ
เฮ็ดขายให้สร้างรายได้เฮาบ่ได้ขายแบบว่า จะขายแต่ไข่สดเฮาก็เฮ็ดไข่เค็มขายนำก็ได้ครับ
อู้ สร้างมูลค่าเพิ่มบ่ครับ
แม่นครับจากหน่วยละห้าบาทก็เป็นหน่วยละเจ็ดบาท
ครับ โอ้ ดีแฮงครับ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ อ่า สินค้าของเราเองนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
โอ้ เป็ดอ้ายนี่อารมณ์ดีคักอีหลีเนาะครับเนาะ
แม่น
อ่า ครับผม ถ้าผู้ใดอยากนะครับ
บ่ได้ฉีดวัคซีนเด้อครับ
บ่ครับ
บ่ได้ฉีดวัคซีนบ่ได้กินยาปฏิชีวนะเฮ็ดน้ำหมักให้กินครับ
โอ้ น้ำหมักก็เฮ็ดเอง
แม่นครับเฮ็ดน้ำหมักไว้ให้เขากิน
โอ
บ่มีการเป็นหาเป็ดของนี้บ่ตายครับ
้ ครับ อ้ายครับ
ปลอดภัยปลอดภัยครับ
อนาคตนี่สิมีการแบบผสมข้ามสายพันธุ์แล้วก็แบ่งปันให้พี่น้องเราบ่ครับ อนาคต
คิดว่าสิมีอยู่ครับ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้กำลังเดินเต็มสูบเลยครับ
โอ
เดิ้นเดินใหม่ถึงจะเฮ็ดสวนสวนสวนนี้มันอายุห้าปีแล้วเนาะ
ครับ ครับ
อายุสวนที่ที่เฮ็ดมานี่ห้าปีแล้วแต่เจอวิกฤตมาสองปีแต่ก็บ่ท้อแต่จะเดินใหม่
ครับ
จะเห็นไปศึกษาในโทรศัพท์ใน YouTube ก็สิมาดัดดัดแปลงเข้ากับสวนเจ้าของ
อืม
ก็จะมีเร็วๆนี่แหละครับ จะเพราะว่าถ้าเขาอายุหลายกว่านี้แล้วเขาก็จะเบิดไข่แล้วเขาก็จะเปลี่ยนรุ่นใหม่ขึ้นมา
อืม หนึ่ง
แต่แต่ผมเคยเลี้ยงไล่ทุ่งไล่ทุ่งตะกี้เนาะผมเลี้ยงคนเดียวแปดร้อยตัว
ครับ เป็นจั่งใดครับ อืม
มันก็เจอวิกฤตตอนนั้นน้ำมันเบิด
อืม <chuckles>
ไปเลี้ยงไปตามทงเรื่อยๆจังซี่ไหมครับมันก็ได้มันก็ได้มันก็ตอบโจทย์อยู่บ่ได้ซื้อหัวอาหารบ่ได้ซื้ออาหาร
ครับ
ก็ให้มันกินหอยกินเมล็ดเขาพอโดนๆไปน้ำมันเบิดอาหารเบิดไข่ก็หยุดว่าแต่นั่นก็มันก็กินเนื้อแต่ของครับเพราะว่าต้องให้อาหารมันทุกมื้อ้
โอ ครับ
บัดพ่อมาเฮ็ดไรนาสวนผสมผสานแล้วก็สร้างแหล่งอาหารมีบักหอย ถ้ามีน้ำเขาก็จะมีบักหอยมีอันนี้กินแล้วก็
ครับ ลดต้นทุนเราไปเนาะครับเนาะ
แม่นครับก็สร้างเฮ็ดแหนแดงหญ้าเนเปียมาให้เขากิน
ครับ
ให้เขากินผักนำครับบ่แม่นจะให้กินแต่ลำกับข้าว
อืม ครับ
กับหัวอาหารก็มีหัวอาหารแหน่เพราะว่าเขาจะได้สร้างโครงสร้างเปลือกไข่ของเขานำครับ
อืม อืม ส่ำพอดอกไข่ของอ้ายมันใบใหญ่เนาะครับเนาะเป็นตาออนซอนแรง
ครับ เท่ากับเสริมหัวอาหารเล็กๆน้อยๆครับแต่ถ้าบ่เสริมเขาก็จะบ่จะได้ล่ะผมก็เว้าบ่เป็นเนาะ
ครับ <chuckles> มันจะบ่ได้ผลผลิตตามที่ควรเนาะครับเนาะอ้ายเนาะ
แม่น แม่น ตอนนี้ก็กำลังเริ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าบางนึงเจอวิกฤตน้ำท่วมเขาก็ผมบ่มีเวลาเอาเขาคอกคอกมันก็น้ำท่วมเขาก็จะอยู่ตามโน่นจังซี่นะผมก็
ครับ ครับอืม
คอยย่ำขึ้นผมก็จะออกมาเบิ่ง
ครับ
ย่านพวกหมู่งูบวกหมู่หยังมากับน้ำจังซี่นะ
ครับ โอ้ ครับ นี่แหละครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากจะได้ลูกพันธุ์นะครับอนาคตเพิ่นมีแผนนะครับ
ครับ
มีการวางแผน
แม่นครับ
มีแผนงานไว้ว่าจะผสมข้ามสายพันธุ์แล้วก็ให้
แม่นครับจะ
พี่น้องเราได้เอาไปเลี้ยงกัน
มัน จะบ่แม่นเป็ดรุ่นนี้ครับจะเป็นเป็ดรุ่นใหม่เพราะว่ารุ่นนี้ของเขามันจะจะเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วบัดนี้มันจะเฮ็ดให้ลูกมันออกมามา
อืม บ่สมบูรณ์
มันบ่สมบูรณ์ครับเพราะว่าผมก็ให้ลูกเขาไปหลายรุ่นแล้วครับ
อืม ครับ โอ
เอาอ้อกหลายหุ่นแล้ว
ครับ
หุ่นหนึ่งหุ่นหนึ่งกับประมาณเจ็ดสิบแปดสิบตัวครับ
ครับ
ก็จะคัดไข่ให้เลยเอาเป็นตัวตัวแม่ไปเลยครับ
อืม โอ้เราคัดได้เนาะครับเนาะ
เพราะว่าผมรู้เทคนิคไข่แล้วก็ตอนมันฟักออกมาแล้วก็จะหูหูเพศภายในสองมือเลยครับเพราะว่าเคยเคยเลี้ยงเป็ดไร่ทุ่งมาแล้วก็จังซี่มันก็มีความรู้จังซี่นะครับ
ครับ เรามีที่ไอ้ประสบการณ์เนาะครับเนาะอ้ายเนาะ
แม่น แม่นผมก็การันตีให้เลยว่าเป็นต้นนี่ตัวแม่
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ครับผม อ่า นี่แหละครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ความรู้ดีๆนะครับสำหรับการเลี้ยงสัตว์ปีกและก็ปศุสัตว์นะครับอ้ายเรานี่สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ สามารถผสมข้ามสายพันธุ์แล้วก็ผลผลิตออกมาเกินคาดได้เนาะอ้ายเนาะ อ่า
ครับเพราะว่าเป็ดปักกิ่งมันจะเป็นเป็ดไข่แล้วเป็ดกากีเป็ดกาบบ้านเฮากากีนั่นแหละเขาเอิ้นเป็ดกาบมันก็จะเป็นเป็ดไข่มันเป็นมันเป็นเป็ดไข่แหละแค่มันจะมาผสมข้ามสายพันธุ์อย่างที่เช่นแบบว่าเป็ดเป็ดเป็ดเทศนั้นมันมันมันเป็นเป็ดเนื้อเขาจะมาผสมข้ามสายพันธุ์กับเป็ดไข่ก็บ่ได้เพราะว่ามันเป็นมันเป็นคนละสายพันธุ์
ครับ ครับ
มันจะบ่ไข่ถึงแต่มันโตใหญ่อยู่ครับ
อืม
มันมันจะโตใหญ่อยู่แต่มันจะไข่บ่ดกจังซี่นะเป็ดปักกิ่งมันมีข้อดีก็คือไข่มันหน่วยใหญ่เป็ดกากีหรือเป็ดกาบบ้านเฮาที่เฮาเลี้ยงเนี่ยมันจะไข่ดกไข่นาน
ครับ ครับ
เฮาเอาสองสายพันธุ์มาใส่กันมันจะทั้งไข่นานทั้งไข่ใหญ่จังซี่นะครับ
โอ้ นี่คือเทคนิคคือจุดประสงค์เลย
แม่นครับ
ครับ เลยกลายเป็นว่าตอบโจทย์การตลาด
แม่น
โอ้ เลยอันนี้สามสิบสองหน่วยโลสองไอ้โลครึ่งเลยบ่ครับ
สองโลแปดขีดครับผมสั่งแล้วสองโลแปดขีด
โอ้สองโลแปดขีด ป๊าด
ไข่ไข่ของผมเด้ครับ
โอ้ยตาย
เพราะว่าอารมณ์ดีแห้ง บ่ปล่อยแต่เช้าครับเขาให้เขากินกินข้าวแล้วกินน้ำ ให้กินน้ำหมักน้ำหมักผมก็เฮ็ดเองจากพวกหมู่กล้วยหมู่ หมู่เศษผักเนี่ยในสวนเนี่ยแหละครับแบบว่า
ครับ
บ่ได้เอาแบบ ผักตามท้องตลาดที่เขาใส่สารเคมีก็ผักในสวนก็มาเป็นพวกทุกอย่างที่มันเป็นผักเป็นผลไม้จังซี่ก็ไปหมัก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 ให้มันได้อายุจักสี่เดือนก่อนเด้อครับน้ำหมัก
ครับ อืมสี่เดือน
ถ้าอยากรู้ก็
ครับ
ทักมาถามผมก็ได้เดี๋ยวผมบอกเบิดเปลือกเลย
ครับ ครับผม อ๋อ
หนึ่งบ่มีการตายหาเป็ดไก่อยู่นี่
ครับ
เขาตายหาอ้อมก็บ่เป็นเพราะว่ากินน้ำหมักทุกเย็นครับ
อืม มีภูมิต้านทานในตัวของเขา
แม่น
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
แล้วก็บ่ได้ใส่วัคซีนนำครับบ่มีว่าจะเกิดวัคซีนตกค้างแน่นอน
โอ
ส่วนผม้บ่ได้ฉีด
ครับผมนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ ผู้ที่มีความรู้แล้วก็มี วิธีการหลากหลายนะครับ เดี๋ยวบ่าวฉลามจะให้ที่อยู่ติดต่อแล้วก็พร้อมกับเบอร์โทรเนาะอ้ายเนาะ อ่า สามารถเข้ามาโทรพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวฉลามขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตาม ขอบคุณอ้ายครับ ให้ความรู้ดีๆกับ
ขอบคุณครับ
พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ อ่า ไปพ้อกันคลิปหน้ากับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าเด้อครับเด้อ
ครับผม